เอานะครับผมนะฮะก็เรียกว่า
ค่ะ
อีนี่เข้าที่ตลอด
หอมอ่ะ
เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการมอบของขวัญให้น้องๆนะครับในฐานะที่เราก็มีความสุขแล้วเราก็ส่งต่อความสุขให้กับน้องๆนะครับแต่ว่าน้องๆที่ไม่ได้ตุ๊กตาไม่ต้องโกรธพี่คชานะครับบอกเลยว่าโกรธทีมงานที่เตรียมมาแค่นี้
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับน้องๆเรายังมีมหกรรมความตื่นเต้นอะไร
ใช่ค่ะ ลูกใครอ่ะ
ลูกผมเอง
หุย
มาเร็วมาสวัสดีบนเวทีลูก
หลานเธอเหรอ
มาสวัสดีบนเวทีลูกมา
อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะจองได้ไหม
บนเวทีลูกบนเวที
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้โห นี่
เดี๋ยว
คุณมีแสดง
มากนะเนี่ย
อ๋อ
ถ้าไม่เนี่ยใกล้เคียงมากเลยลูกถ้าไม่หล่อก็ขี้เหร่สุดๆเลยจริง นะเพราะว่าตอนเด็กถ้าน่ารักไปแล้วถือว่าใช้สิทธิ์ความน่ารักแต่เด็กไปแล้วเหมือนผมอะสมัยเด็กๆมีแต่คนมาโอ้ยน่ารักลูก เราใช้สิทธิ์ความน่ารักไปตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะโตขึ้นมาเลยมีเท่านี้นะครับ
พี่แต่หนูไม่เห็นมีใครอุ้มเลยตอนเด็กอ่ะ ไม่มีใครอุ้มหนูตอนเด็กเลยอ่ะ
มันมีคนที่ชาติที่แล้วทำชั่วไปเยอะ ที่มันไม่มีโอกาสใช้สิทธิ์เลย แม้กระทั่งตั้งแต่เป็นเด็ก
โอ้น่าสงสาร
สวัสดีครับลูกอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดี
ชื่ออะไรครับลูกชื่ออะไรครับชื่ออะไรแนะนำชัดๆชื่ออิชิ
อิชิครับ
นะครับผมใช่ไหมอิชินะ
ใช่ครับอิชิครับ
ถ้าขาด ตันอีกอันนึงรวยมากเลยลูก ขาดอันเดียวเองเท่านั้นเองครับผมแจกรถเลยนะแจกเพชรเลยนะ
แจกรถแล้วนะ ค่ะ
อิชิลูกกินอะไรมายังตอนเช้า กินอะไรมา ฮะ กินไม่กินเฮ้ยจะก้มตามไปทำไมนี่ก็ตลกเกิน
ฮะ
เราไม่เหลือ
นะ
เราไม่รู้
เราไม่รู้
กินอ๋อกินเราไม่รู้เราไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไป
เราไม่รู้เราไม่รู้
อันนี้คืออะไรเขินเหรอลูกเขินเหรอเขินไหมไม่เขินเหรอ
ไม่เคย
อ่ะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง
วันนี้วันเกิดพี่คชา
ร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลง Happy Birthday
อ่ะร้องเพลง Happy Birthday หน่อย ร้องเป็นเปล่า Happy Birthday
อืม
จะดมไมค์ทำไมตรงนั้น ตอมอิจฉาความน่ารักของเด็กมันกระตุกเมื่อกี้เอาล่ะเดี๋ยวอยู่ด้วยกันเลยเพราะว่าต่อไปนะครับเราจะร่วมร้องเพลง
ค่ะ
Happy Birthday กันเลยดีกว่า
อุ้ยตอนนี้เลยเหรอ
นะครับใช่แล้วก็นี่แหละเค้กวุ้นของเรารออยู่
มีเป็ดด้วยนะเยอะแยะมากมาย
มีวุ้นเป็ดอยู่เราจะลงไปที่โต๊ะตรงนู้นเนาะเหมือนเดิมเนาะ